เจ้า plug ตัวนี้ก็คือเป็น plug ที่ว่าเอาไว้ตัดต่อวงจรนะครับก็คือเอาตัวมันเนี่ยเสียบเข้าไปกับ plug ผนังหรือ plug อะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เราต้องการจะตัดต่อวงจรมาเสียบนอกจากที่ว่ามันจะตัดต่อวงจรได้แล้วมันยังสามารถวัดการกินไฟได้ด้วย แล้วมันจะมี 2 รุ่นนะครับก็คือ S31 กับ S31 Lite ไอตัวที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยวัดวัตต์วัดอะไรได้ทั้งหมดเนี่ยคือ S31 นะครับแต่ถ้า S31 Lite เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ตัดต่อไฟได้อย่างเดียวไม่สามารถวัดค่าอะไรได้แต่ทีนี้เราจะมาแฟลชเฟิร์มแวร์มันทำไมนะครับทำไมเราไม่ใช้เฟิร์มแวร์เดิมๆของมันเจ้าตัวนี้นะมันเป็น product ของ Sonoff เขาใช้แอปที่ชื่อว่า eWeLink ซึ่ง eWeLink เนี่ยมันก็ต้องลิงก์กับ cloud ลิงก์กับอะไรของเขาลิงก์กับแอปมือถือนะครับแต่ที่เนี้ยผมจะเอามาใช้กับ Home Assistant แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ทุกอย่างสามารถ custom มันได้แทบทุกอย่างผมก็เลยเลือกที่ว่าจะแฟลชเฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไปในตัวมันนั่นเองซึ่งเฟิร์มแวร์ที่ผมจะแฟลชวันนี้มันเป็นเฟิร์มแวร์ที่ชื่อว่า tasmota พอแฟลชไปแล้วนะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่สามารถกลับไปใช้ไอ้ cloud ของ eWeLink เดิมได้นะครับแต่มันก็จะสามารถ ลิงก์เข้ากับระบบ Home Assistant ลิงก์กับระบบอะไรต่างๆของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองของที่เราต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือตัว plug ของเราอย่างที่2ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแฟลชจะมีตัวนี้ตัวแปลง USB to serial นะครับหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada อันละประมาณ100กว่าบาทอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำต่อไปก็คือพวกสายจัมนะครับสายจัมที่ว่าเราจะต่อจาก USB to serial ตัวนี้เข้าไปที่ตัว Sonoff ของเราซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามาต่อยังไงต่อมาก็คือหัวแร้งนะครับเราต้องใช้หัวแร้งด้วยในการบัดกรีนั่นเองวันนี้จะมีการบัดกรีเกิดขึ้นนิดนึงมีหัวแร้งมีตะกั่วต่อมาคืออุปกรณ์การงัดแงะเราต้องมีไขควงและอันนี้ไอเทมเสริมผมแนะนำนะครับเกียงสำหรับงัดเจ้าตัวนี้นะครับเฉพาะสำหรับตัวนี้เลยเรามางัดแงะกันเลยนะครับงัดจากด้านหลังจะง่ายนะเพราะอันนี้ผมงัดมาหลายตัวแล้วนี่นะครับตรงนี้นะครับตรงขอบนี้เราก็เอาเกียงใส่ ต่อไปเราก็สไลด์ตัวนี้ออกมานะครับสไลด์ไอตัว รางอันนี้ออกมา2อันแล้วก็มันจะมีน็อตให้ไขอยู่3ตัวตรงนี้ก็ ไขน็อตไปเลย ปึ๊บนี่เปิดออกมานะครับดึงออกมาได้แล้วเรียบร้อยนะฮะด้านบนนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นจุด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 เงินเงินแบบนี้เห็นไหมไอ้ตรงนี้แหละก็คือจุดที่เราจะบัดกรีสายของเราเข้าไปมันจะมี VCC มี RX มี TX แล้วก็สุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือกราวเติมตะกั่วก่อนแต้มตะกั่วที่พินที่เราจะใช้ก่อน เราเอาสายแพรของเรามา ซึ่งบางคนอาจจะเป็นสายแต่ละเส้นแยกกันมาก็ได้นะ แต่นี้ผมเข้าหัวไว้แล้ว ขาที่เราจะมาใช้มี 3.3 โวลต์ มี ground มี TX RX นะครับ เห็นไหมสายผมก็ต่อมา 4 เส้นแล้ว ทีเนี้ยเราจะบัดกรีไฟบวกลบบัดกรีให้ตรงนะครับ ก็คือ 3.3 โวลต์เข้า 3.3 โวลต์ ground เข้า ground แต่ไอตัว TX RX เนี่ยที่เป็น TX เราต้องมาบัดกรีเข้า RX ของตัว Sonoff RX ของตัวนี้เราก็ต้องมาบัดกรีเข้า TX ก็คือมันไขว้กันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบัดกรีให้ดูเลย บัดกรีแล้วเรียบร้อยเช็คให้ดีนะครับ สิ่งที่ควรเช็คสำคัญเลยคือไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าไฟเลี้ยงกลับขั้วพังนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีตัว tasmota นะครับ เข้าไปที่นี่นะ tasmota.github.io แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด เราจะไปโหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ที่เราจะแฟลชลงตัวนี้มานะครับ กดไปที่ current release ไฟล์ที่ชื่อว่า tasmota-sensor มานะครับ ตัวนี้นี่จิ้มเข้าไป โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราต้องไปโหลดโปรแกรม Flash มา โปรแกรม Flash ในที่นี้ก็คือโปรแกรมที่จะทำหน้าที่เอาซอฟต์แวร์ไอ้ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ยัดลงมาในตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า tasmotizer นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับสำหรับคนที่มาดูย้อนหลัง เลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วมันจะมีนี่นะครับ get Windows Standalone Executable นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ .exe ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง โหลดมาได้เลยนะครับ เปิดได้เลย มาแล้วนะครับ ตอนแฟลชนะครับ ก่อนที่จะเสียบไอตัว USB นี้เข้ากับเครื่องนะครับ ให้กดปุ่มบนตัวมันค้างไว้ ไอปุ่มข้างๆตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเข้า programming mode นั่นเอง กดค้างแล้วก็เสียบปุ๊บ แล้วอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ refresh comport เราเลือกไฟล์เฟิร์มแวร์ กดตรงนี้กด Tasmotize นี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถปล่อยมือที่ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ถ้ามันเริ่มแฟลชแล้ว แล้วก็รอนะครับ อันนี้คือแฟลชเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะบอกว่า power cycle the device ก็คือพูดง่ายๆว่าปิดเปิดใหม่นะครับ ทีนี้เราจะมี 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือบัดกรีสายออกเลย ประกอบกับแล้วก็ใช้มือถือในการเซต Wi-Fi นะครับ แต่ทีนี้เจ้าตัว tasmota เนี่ยมันจะมีการ send config ได้ด้วย ก็คือเราสามารถใช้คอมเราเนี่ยตั้งว่าให้เจ้าตัวนี้เกาะ Wi-Fi ได้เลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าตั้งยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องปิดเปิดใหม่ก่อนรอบหนึ่งปิดเปิดใหม่ในที่นี้ก็คือถอดเสียบใหม่นะครับ มันจะมีปุ่มสีม่วงตรงนี้คือ send config ก็คือจะให้มันต่อกับ Wi-Fi อะไรนะ password อะไรก็ใส่ password ไป แล้วเราต้องเลือกไอ้โมดูลด้านล่างเนี่ยว่าเราใช้รุ่นไหนอยู่นะครับ คือโดยปกติ tasmota เราแฟลชไปเนี่ย มันยังไม่รู้ว่าเราจะไปแฟลชลงอุปกรณ์อะไรนะครับ เราก็ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งในที่นี้มันก็คือ sonoff S31 นี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กด save มันก็จะบอกว่า configuration sent นะครับ device will restart ก็คือไอ้ค่าเรื่องการเกาะ Wi-Fi ค่าเรื่องไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ย มันจะถูกส่งเข้าไปที่ไอ้ตัว Sonoff ของเราแล้วเรียบร้อย ทีนี้ประกอบกลับครับ ถอดไอ้ตัวนี้ออกได้เลย ถอนบัดกรีออกได้เลย ต่อไปเราก็ประกอบไอ้ตัวนี้กลับ เสียบ plug แล้วมันจะระเบิดไหมโดยปกติแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ระเบิดอยู่นะ ลองกดเปิดปิดดู ไฟติดใช้ได้ ต่อไปเราไปดูในคอมพิวเตอร์ของเรานะว่าตัวน้องเนี่ยต่อ Wi-Fi แล้วหรือยัง เข้ามาดูในหน้า Setup Router ของเรา ก็ลองดูว่ามี Client อะไรต่อบ้าง มี Home Assistant นี่นะครับ Tasmota ของเรามาแล้ว Tasmota ได้ IP 192.168.1.95 ลองเข้าดู Enter นี่ครับ มาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราใช้ได้ในตัวมันแล้วนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมซูมเข้าไป มันวัดแรงดันกระแสกำลังอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ